ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางนะครับอ่าวันนี้รถตู้นะครับ มาเปลี่ยนยางนะครับสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้านะครับยางบริดจสโตนนะครับดูลาวิท อาร์ หกหนึ่งหนึ่งนะครับมาดูปียางกันนะครับ ปียี่สิบสองนะครับมาดูตุ่มสีหน้ายางนะครับ เนี่ยครับตุ่มสีหน้ายางเส้นสีชัดเจนนะครับ อ่า ในราคาสี่เส้นอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับพร้อมใส่ถ่วงเปลี่ยนจุ๊บลมให้ใหม่ทั้งสี่ตัวนะครับ อ่าฮะถ่วงให้สี่ล้อนะครับ อ่าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับที่ร้านนรินทร์การยางนะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า หกร้านนรินทร์การยางนะครับอยู่ถนนเลียบคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนสารศาสตร์คลองหลวงนะครับ อ่าฮะร้านอยู่นะครับนี่ครับถนนใหญ่นะครับถนนเลียบคลองสามครับมาจากปากทางคลองหลวงประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับร้านจะอยู่ขวามือนะครับสังเกตป้ายตัวนี้ไว้นะครับ ยาง ยางป้ายแดงราคาถูกนะครับนรินทร์การยางนะครับ ครับขอบคุณมากครับ